ฉีดวัคซีนก็แล้วจะเล่นหุ้นกลุ่มไหนดี
ฉีดแล้วกระแสเปิดเมืองต้องมาเปิดเมืองเปิดหุ้นเปิดฟ้า
เออ ต้องมาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าหุ้นอีกแล้วครับ
ครับผมอ่า อี พี สองครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่ชม อี พี แรกต้องบอกเลยว่าประทับใจจอร์จมากๆนะถามว่าทำไมถึงประทับใจจอร์จต้องบอกเลยว่าเราเกริ่นตัวแรกคือ
โอ้
เอ็ม วี พี
เออ
ก็ยังแบบว่าวันนี้ก็ยังแรงอย่างต่อเนื่อง
สุดยอดเลยเรา
นะโทเค็นโทเค็นนะเรียกว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นเขาตัวนี้ไปเทรดบนกระดานของ Bitkub
ใช่
นะเรียกว่าเปิดให้กับผู้ลงทุนสายพันธุ์ใหม่นะเลือดใหม่เยาวชนใหม่ๆที่เข้าไปเล่นแบบว่าตะลุมบอลกันบนกระดาน
อืม
Bitkub นั่นเอง
โอ้ถ้าเกิดดูในตารางกระดานหุ้น เอ็ม วี พี นะโห โดดเด่นมาก
ตัวแม่มาแล้วแล้วแรงด้วยเอางี้แล้วกันแล้วโทเค็นจะแรงขนาดไหนน่าสนใจ
อ่า เออ เออเฮ้ยก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนสวัสดีครับผมเจไตรพันธ์ สุวัณณะปุระครับจาก ShakeHoon ครับ
ครับผมผมประสิทธิ์ กรโชคอนันต์นะครับนายก้อยหอมจากสำนักข่าว hooninside ครับผม
อ่ะอย่างที่พูดกันก็คือว่าวันนี้เรามีหุ้นเด็ดๆในธีมเปิดเมือง
ครับผมใช่ครับผม
เพราะว่าฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยทุกคนต่างจ้องเฮ้ยมันจะเล่นหุ้นกลุ่มไหนดีเปิดเมืองแล้วเนี่ยมีทั้งท่องเที่ยวฮะอสังหาก็ได้
อ่าโรงแรมก็มา
นะ โรงเรียนก็มาไอทีก็เฮ้ยมันก็โอเคมันจะเลือกกลุ่มไหนดีเนี่ย
ครับผม เอาง่ายผมอยากให้มองภาพใหญ่ก่อนนะผมตอนนี้ผมเห็นทางด้านของฝั่งอเมริกาเองเนี่ยสหรัฐเองเนี่ยเขามีการเจรจากับฝั่งยุโรปเอง
เออ เออ
เรียกว่าจะเปิดแบบให้แบบว่าท่องเที่ยวกัน
ครับ
นะสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแบบว่าครบโดสแล้ว
อืม
นะการที่ภาพใหญ่ขยับแบบนี้ นะผมอยากให้มองดูตัวของโรงแรมบ้านเราตัวธุรกิจบ้านเรานะผมนึกถึงตัวไหนรู้ไหม
โอ้ครับครับครับ อืม
ยูซิตี้
ครับ
อ่าผมนึกถึงตัว
ไมเนอร์ไหมไมเนอร์ได้ไหม
เออไมเนอร์นะผมนึกถึง
อ่า
เอส เอช อาร์
อืม
เออนะว่าสามตัวที่แบบว่ามีธุรกิจแบบว่าในในต่างประเทศอ่ะพูดง่ายๆ
อืมเพราะว่าเป็นหุ้นที่เกือบจะถูกลืมแล้วแล้วแต่มีโควิดที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ทำให้ช่วงตลอดทั้งปีได้ปีหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับผม โอ้ชะ
เงียบเหงาเลย
เหงาเลยนะพูดง่ายผล
แต่ก็เงียบเหงาเนี่ยมันก็ทำให้ข้อดีอย่างหนึ่งคือราคาหุ้นเนี่ยน่าสนใจ
ครับผมนะได้ว่าพอพูดถึงตัวใหญ่ๆแล้วนะเรามามองดูโฟกัสดูในในประเทศเองต้องบอกว่าตัวของเซนเทล
อืม ครับ อืม
น่าสนใจนะเรียกว่าอยู่ในทุกสายตาอยู่ในทุกเรดาร์ของทุกๆโบรกเกอร์เขาประเมินว่าเฮ้ยตัวนี้เป็นหุ้นที่แบบว่า เข้าตาเข้าใจ
อืมน่าสนใจ
นะอันนี้นี่คือการเปิดนะ เปิดเปิด keyword ขึ้นมา
เออได้ได้ได้
ผมลงก่อนผมลงก่อน
เออโรงแรมเนี่ยต้องมาแล้วเดี๋ยวต้องรอเลือกกันนะว่าตัวไหนมันจะมาลองเคลียร์ๆกันดูก่อน
<laughs> ครับผม
อ่ามีตัวไหนอีกที่นอกจากกลุ่มโรงแรมแล้ว
Work for Home ไหม
เออ
นะผมว่าก็ยังขายได้นะประเด็นนี้นะ
เออ work from home นี่ก็ต้องเป็นพวก ไอ ที
อ่าใช่ครับผมพวกไอทีพวกอะไรพวกนี้แหละ
อ่ะพวก เออช่วงช่วงนี้ก็เป็นพวกคอมเซเว่นก็มา
ใช่ครับผม
ครับคอมเซเว่นตรงพวกเนี้ยมันก็
ซินเน็ก
เออ
เอ
ใช่ใช่ใช่แล้วตอนนี้เขาไปจับมือกับหัววงหัวเว่ยอะไรดีจงเยอะแยะมากมาย
อ โอ้ย ใช่ครับผม
อ่าอีกอันหนึ่งก็จะเป็นพวกกลุ่มพวกไอทีอ่ะกลุ่มไอทีก็อย่างพวก
นะ
Inset
อ่าอินเซตครับผม
ตัวนี้ก็น่าจะมีประโยชน์ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตพวก Data Center
ครับผมแล้วอะไรนะเห็นเจแบบมีแพมแพมอะไร TQR หรือเปล่า
TQR
อื
TQR นี่เป็นหุ้นประกันประกันภัยต่อ
ม
เอ้ยผมบอกเลยพี่ประสิทธิ์ผมไปคุยกับเขามาพี่หนึ่ง
อืม อ๋อเหรอฮะ
พี่หนึ่งพี่หนึ่งเขาบอกว่าแย้มแย้มมาเนี่ย TQR เนี่ย upside จะมีช่วงประมาณครึ่งปีหลัง
โอ้เรียกว่าครึ่งปีแรกจะผ่านไปเลยเนาะเดือน
คือ
มิถุนาเนี่ย
คือเขาต้องยอมรับว่าทั่วโลกกระแสของประกันภัยเนี่ยมันแย่มาก
ครับผม
ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้แต่ในแง่ของ TQR เนี่ย ไม่ได้แย่ตามภาพของตลาดอุตสาหกรรมประกันภัยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีเรื่องของโควิดเข้ามาช่วย
อืม ครับผม
ในเรื่องของเบี้ยประกันภัยอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับเรื่องโควิดเข้ามาช่วยทำให้กำไร กำไรใน คิว หนึ่ง เขาเนี่ยดีขึ้นเล็กน้อย
โอ้
แต่เขาบอกว่าไอ้ธุรกิจการประกันภัยต่อเนี่ยมันก็เป็นธุรกิจที่ไม่แน่ไม่นอน
ครับผม
ก็ต้องปิดความเสี่ยงอุดรูรั่วต่างๆให้ชัดเจนเขาบอกว่าเขาจะ ไปทำในธุรกิจบริการ
โอ้
เขาว่าบริการเนี้ยมันมีหลายสาเหตุก็คือว่า ก็คือเขาเหมือนจะทำเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีทำเกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ
ครับผม
ตรงนี้เขาบอกขอแย้มไว้ก่อนนิดนึงขอแย้มไว้ก่อนนิดนึงว่า
อืม
จะทำอะไรแต่แน่ๆมันจะเป็นการลักษณะการทำธุรกิจแบบ joint venture
โอ้ เจ วี มานั่นเองพูดง่ายๆ
อ่าเป็นการ เจ วี กับพวกกลุ่ม Tech Company ต่างๆน่าสนใจทีเดียวเฮ้ยมันจะเป็น
ครับผม
Bitcoin เปล่า
<laughs> อันนั้นก็ต้องดูนะก็ต้องดูนะ
เออต้องดูกันต่อไป
เอ๊ะแต่เขาก็ยังเขามีไอ้นะ TQR
อืม
ผมนึกถึงนะพี่ใหญ่ ที คิว เอ็ม เลย
โอ้
นะเห็นก็แบบว่าเขาแบบว่าเจรจาในการที่แบบว่าจะซื้อหุ้นกันนะพูดง่ายๆ
ครับครับครับ
ดีลนี้ยังคาราคาซังยังไม่จบนะ
อ่า มันจะเป็นไงต่อ
น่าน่าติดตามครึ่งปีหลังเอางี้ด้วยกัน
อืมก็
นะเรื่องของการแบบว่า ที คิว เอ็ม เนี่ยจะมาซื้อหุ้น TQR ตรงจุดเนี้ย
เออเออพี่น้องซื้อขายกันเอง
เป๋าซ้ายเป๋าขวาอะไรอย่างเงี้ยนะ เงินทองไม่รั่วไหลเอางี้แล้วกันต้องบอกอย่างเงี้ย
เออพักพักก่อนพักก่อนกินน้ำกินกาแฟก่อน
อ่า โอ้วันนี้เรามาในพันไทยนะ
นี้เรามาที่ต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับจาก
แหม
พี ที จี นะครับเราวันนี้เรามานั่งอยู่ที่นี่ครับกาแฟพันธุ์ไทย
โอ้เข้มข้นเด็ดดวงอร่อยมากครับผม
รู้สึกว่าเขาจะมีแบบตอนนี้กระแสของกัญชานะกัญชงกัญชามา
ครับผม
เขาก็มีบริการทั้งกาแฟที่เป็นใส่กัญชาแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วย
อืม อ่า
ใช่ไหม
ใช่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 
เดี๋ยววันหลังเราไปกินกันว่าไอ้ก๋วยเตี๋ยวใส่กันกัญชาเนี่ยมันเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไง
เห็นว่ามีมันเอาใบกัญชงกัญชามามาทอดเลยเนาะ
เออเออเออเอ้ยเราเรามีรูปเรามีรูปเดี๋ยวเราเอาขึ้นเอาขึ้นข้างๆนี้ให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ
เออเมเมนูเนี่ย เออครับผม
เออน่าสนใจถือว่ารสชาติอร่อยเลยทีเดียวครับสำหรับ
อืม
สถานที่ที่นี่นะครับอยู่ที่ปั๊มน้ำมันพีทีถนนวิภาวดีถือว่าเป็นปั๊มที่ ใหญ่ที่สุดในในเขตกรุงเทพนะ
ครับผมที่จอดรถนี่สะดวกสบายนะกว้างขวางนะครับพูดง่ายนะฮะ
อ่านี่กำลังทำพื้นที่ปรับปรุงสถานที่ให้มันดูกว้างขวางที่สำคัญพนักงานที่นี่น่ารักมาก
อืมครับผม แหม
<laughs> อ่ะกลับมาต่อ
อ่ามาคุยเรื่องหุ้นกันดีกว่า
<laughs> หุ้นที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นตัวโลจิสติก
อ่าใช่ครับผมวันนี้นำเสนอนะต้องบอกเลยนำเสนอแบบภูมิใจนำเสนอมาก
ภูมิใจเลยนะพี่ประสิทธิ์ภูมิใจเลยนะ
เป็นความภูมิใจเอางี้กันนะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะผมแนะนำ
อืม
โลจิสติกนี่มีมากมายมีหลายตัว
ครับ
แต่ที่แบบว่าเข้ากระแสอิงกระแสเมื่อคุณเราเกิดเรื่องของวัคซีนใช่ไหม
อืม
Triple I ครับ
โอ้ Triple ไอ
หุ้นสาม ไอ
โอ้
นะ ไอกระเคาะกระแคกคือเอ่อต้อง
แล้วผมไม่เสร็จ
<laughs> ดื่มน้ำนะครับดื่มน้ำ
ดื่มผัดไทยก่อนดื่มผัดไทยก่อนอื
<laughs> นะครับผมว่า
ม
Triple I ถือว่ามีอะไรน่าสนใจนะต้องบอกเลยว่า
อืมครับ
ครึ่งปีหลังเนี่ยเขา เขาไปตั้งฐานทัพที่สิงคโปร์
อืม
เขาไปตั้งแล้วแหละพูดง่ายๆเขาจะทำขนวัคซีนเนี่ย
ฐานทัพ โอ้
นะแล้วว่าระหว่างประเทศในแถบเอเชียเนี่ย
ครับ ครับ
ขนส่งวัคซีนทางอากาศนะถ้าสำเร็จคือเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งเนี่ยนะ
อ๋อ ครับปกติเขาก็ทำอยู่แล้วทำ air freight
ใช่ครับผมเดี๋ยวเขาเนี่ยเขาจะเน้นตัวนี้โดยโดยเฉพาะพูดง่ายให้ความสำคัญแล้วกัน
อื
เพราะอย่าลืมนะเรื่องของวัคซีนเนี่ยผมว่า
ม มันยังอยู่อีกนาน
ยังอยู่อีกเอางี้แล้วกันนะ
การขนส่งจากระหว่างประเทศเนี่ยต้องมีโดยเฉพาะเป็นพวกสินค้าพิเศษ
ใช่ครับผม
เฉพาะด้านที่ต้องมีการเก็บความเย็นอะไรพวกนี้ตรงนี้ต้องเป็นพวกบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะ
ใช่ ครับผมใช่ครับผมเพราะว่าเขาทำแล้วเอางี้แล้วกันนะแล้วว่า มันมันผมฟังแล้วผมอ่านแล้วเอ้ยแม่งน่าตื่นเต้นว่ะคุณทิพย์นี่ไม่ธรรมดาจริงๆ
อืม อืม
ไม่ธรรมดาตรงไหนไม่ธรรมดาว่าเขาดึง
ครับ
เอ่อคุณสุระเจ้าของคอมเซเว่นนะครับดึงหมอพงศักดิ์นะครับเรียกว่าเข้ามาถือหุ้นด้วย
โอ้ใช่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  อืม
นะครับเรียกว่าแบบต้นทุนของสองคนนี้นะของสองท่านเนี่ยประมาณสักเก้าบาทกว่าๆนั่นเอง
โอ้โห โดยเฉพาะถ้าเกิดดูในกระดานหุ้น
นะ
ของ Triple I เนี่ย
ครับผม
ตั้งแต่เดือนนี้เปิดเผยเลยแต่มีนาสามบาทห้าสิบสอง
โอ้โห
ตอนนี้เท่าไหร่พี่
สิบสามบาท
สิบสามบาทหกสิบโดยประมาณ
<laughs> อ่าโดยประมาณแล้วกันนี่นี่เราคุยกันวันพฤหัสนะ
เออเออเออ
อ่าวันเอ้ยวันศุกร์ที่สิบเอ็ดมิถุนายน
อ่ะสุ ที่เราคุยกันเนี่ยดูแล้วกันว่า ตอนเนี้ยมันไปสิบสามบาทกว่าแล้วสิบสามบาทกว่าแล้วแล้ววันที่เราออกอากาศเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่
ใช่ครับผม ครับผมผมว่าตัวของที่เป็นเป็นอะไรที่น่าแบบน่าสนใจ story เขาก่อนนั้นเขาไปจับมือกับเขาไปลงทุนกับชิปสมาย
อืม อืม
ไอ้ร้านไปรษณีย์อ่ะพูดง่ายๆ
เออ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 
นะแล้วตัวชิปสมายเองเนี่ยเขาไปจับมือกับใครไหม สบายดีเออหุ้นสบาย
เออ อุ้ยสบายอุ้ยสบายเขาก็จับมือไปทั่วเลยนะ
อ้าวเขาต่อ arm ต่อแขนขาแบบใหญ่ๆโตๆพูดง่ายๆ
หลังๆมานี่หา partner เออเออเออถือว่าเป็น upside สำคัญที่ทำให้ตัว
ใช่ครับผม
Triple I เนี่ยขยายธุรกิจและเติบโตเร็ว
ใช่ครับผมเพราะว่าอย่าลืมนะเขามีการปรับเป้าโตขึ้นขึ้นนะเป็นแบบไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะจากต้นปีเขาบอกเลยว่าเฮ้ยสิบห้า ยี่สิบเขาปรับเลย
โอ้แสดงว่าเขาเห็น
สามไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะพูดง่ายๆ
โอ้ฟ้าหลังฝนเลยนะแบบว่าพอทุกอย่างมันดีขึ้นทุกอย่างแบบมันเคลียร์นะโลจิสติกมาการขนส่งเริ่มกลับมาเป็นปกติโอ้ถือว่าเด็ดมากเลยตัวนี้
ใช่ครับผม ใช่ เพราะที่เป็นในเขาโดดเด่นเรื่องของขนส่งทางอากาศนะพูดง่ายๆเออบนฟ้าพูดง่ายๆบน
อืม อืมอืมอืมแล้วไอ้พวกอย่างไอ้พวกไอ้โลจิสติกไอ้พวกขนส่งไปรษณีย์ของเขาเนี่ยที่เพิ่งทำเนี่ยมันจะเห็นภาพเห็นผลเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ผมว่าน่าจะประมาณสักครึ่งปีหลังนะ
เออมันจะออกมาครึ่งปีหลังกันหมดเลยเนาะหุ้น
อ่าเพราะอย่าลืมว่าช่วงเริ่มแรกเนี่ยเขาต้องแบบ kick off เริ่มทดสอบทำนู่นทำนี่กว่าแต่ว่าจะเห็นแบบว่า
อ๋อ อ๋อ
จริงๆนั้นนี่เป็นแบบว่าครึ่งปีหลังปีหน้านี่แบบว่าเต็มเต็มอ่ะพูดง่ายๆ
อ๋อ โอ้โหนี่บอกว่านี่เดือนมิถุนาเองนะนี่มันจะเข้าไปครึ่งปีแล้วครึ่งปีหลังก็น่าจะมากรกฎาสิงหา
ครับผม ผมฝันแทนคุณทิพย์เป็นไงรู้ไหม
เออ
ผมบอกว่าเฮ้ยในเมื่อตัวของทิพย์นายเนี่ยถืออยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ชิปสมาย
เออเออ
ทำไม เคอรี่ยังเข้าได้เลย
เออ
ชิปสมายทำไมจะเข้าไม่ได้
เออใช่
อ่าถ้าเขามีวัตถุประสงค์ในการที่จะเข้านะแต่เราอยากให้เขาเข้า
มีแผนแล้วใช่ไหม
ไม่รู้เดามโนเอง <laughs> คิดเองนะคิดเองคิดเองนะครับผมตรงนี้
<laughs> เออคิดเองคุณผู้ชมก็คิดตามด้วยนะว่าเขาจะไปหรือเปล่าถ้าเกิดไปขนาดนี้นะรับรองว่ามันไปคู่ขนานกัน
ครับผมนะก็เป็นอะไรเส้นทางของที่ปนายก็เป็นที่น่าติดตามนะเป็นโลจิสติกนะในหลายๆตัวที่แบบว่าเรามานำเสนอเรามาโฟกัส
ไป อืม อืมครับครับครับโอเคนี่คือ
นะครับตรงจุดนี้
Triple I ตัวหนึ่งที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งที่เราค้างผมค้างเอาไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
ครับผม เออใช่ใช่ใช่ไอ้น้ำวิตามินอะ
บอก ไอ้ดาววิตามินโอ้ยวันนี้ไม่ได้กินวันนี้กินกาแฟก่อนกินกาแฟพันธุ์ไทยก่อน <laughs> ไอ้ดาววิตามินของศรีนานาพร
<laughs> เออครับผม
เออผมไปเจอกับเฮียเฮียวิวัฒน์
อ๋อเป็นไงบ้างฮะ
เฮียเฮียเฮียแกเนี่ยพูดตรงเป็นคนที่ ถ้าไม่คุยเยอะๆนะแกจะไม่พูด
เอ้าเหรอ
โอ้ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเพราะแกเป็นคนทำงาน
คนทำงานนะส่วนใหญ่นะ พูดไม่เก่งหรอก
พูดไม่ค่อยเก่งพูดไม่ค่อยเก่ง
คือแบบดูตรง performance แล้วกันนั่นแหละคือผลงาน
แบบประมาณโล้เรือสำเภามามาประเทศไทยแล้วก็เอามาขายต่ออย่างนั้นเลยคือรู้จักขนมปี๊บไหมพี่เมื่อก่อนเนี้ย
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
เขาเป็นคนเจ้าแรกๆ
นี่วัยเด็กมากเลยขนมเปี๊ยะเนี่ย
เขาเป็นคนเจ้าแรกๆที่ทำธุรกิจขนมเนี่ยใส่ปี๊บเนี่ย
เอาเลย
ในประเทศไทย
อะไรยะ
เออแล้ว
ก็ไปผมก็ต้องเคยกินนะถ้าอย่างนั้นนะ
ต้องผ่านกันทุกคนต้องผ่านกันทุกคน
เออต้องผ่านกันนะนะ
ทุกคนคอนเซ็ปต์เขาง่ายๆเลยนะลูกหลานเข้าในโรงงาน ทุกคนหยิบขนมของเขากินต้องปลอดภัยที่สุด
โอ้
ขนมของเขาก็เหมือนขนมของลูกหลาน ทุกคนสามารถกินได้
มันเป็นไอ้ขนมปังอะไรวะพวกนี้วะ
ใช่ขนมปังกรอบเขาเริ่มมาจากขนมปังกรอบตอนแรกเขาไม่ใช่ชื่อศรีนานาพรนะก็เป็นชื่ออื่น
เออ ครับผม
เขาทำมาห้าสิบปี
โอ้โห
ห้าสิบปีแต่ว่าศรีนานาพรเนี่ยทำมาสิบกว่าปี
อืม
หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมบริษัทนี้แปลกเว้ย
ก็หกสิบปีเลยนะ
ห้าสิบปีไม่เกินห้าสิบปี
ห้าสิบปีใช่ไหมโอ้ประวัติศาสตร์ยาวนานมาก
ยาวนานมากคือสังเกตได้ว่าทุกบริษัทนี้จะไม่ค่อยโปรโมทชื่อบริษัทศรีนานาพรแต่จะไปโปรโมทในเรื่องของ
ครับผม
branding
โอ
ทุกบริษัทนี้เน้นการทำ
้
branding ในแต่ละ category
พวกสินค้าเขานะพวกไอ้อย่างเบนโตะนะเออผมว่านะ
ใช่ ใช่เป็นโตหลักๆเลยที่เขาโปรโมทอ่าพวกเจเล่
เออ ครับผม
อันเนี้ยที่เขาโปรโมทแล้วก็พวกเป็นขนมขาไก่ขบเคี้ยวตาม
เออ
ดอกบัวของเขานะฮะเยอะแยะมากมายแต่ว่ามีอยู่เอาพูดง่ายๆเวลานักลงทุนจะดูเนี่ย ให้ดูสอง product นี้
ตัวไหนครับตัวดังไหนฮะ
เจเล่กับเบนโตะ
อืม
เพราะว่ายี่ห้ออื่นตัวอื่นๆจะเป็นการส่งออกทั้งหมด
โอ้
เป็นการส่งออกทั้งหมด หมดเลยแล้วคำถามเลยว่าเขาจะเข้าตลาดทำไม
เออนั่นสิอยู่มาตั้งห้าสิบปี exit ป่ะเนี่ย
อ่า คือธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่แบบว่า ไม่ใช่ไม่มีเงินนะมีเงินเยอะเขาลงทุนไปหมดแล้ว
เออ
โรงงาน อาร์ แอนด์ ดี อะไรต่างๆเนี่ยลงทุนไปหมดแล้วร้อยกว่าล้าน
ครับผม
คำถามคือเอาเงินทั้งหมดที่เขาไปลงทุนเนี่ยเขาเอาไป อ่าไปเอาเงินกู้จากสถาบันการเงินมาก่อนหน้านี้แล้ว
อ๋อ
คือพูดง่ายๆคือพอเข้าตลาดปุ๊บเนี่ย งานเดินทันที ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเอาเงินมาแล้วมารอซื้อเครื่องจักรอะไรต่างๆคือมันเดินเครื่องได้เลย
อืม ครับผม
โดยเฉพาะการเข้าไปสู่ ซี แอล เอ็ม วี ของเขา
โอ
จะเข้าไปสู่ตลาดโลกเลย
้ ครับผม
ขนมไทยไปสู่ตลาดโลก
อืม
น่าสนใจมากๆสำหรับตัวนี้สองร้อย
โอ้นะ
สี่สิบล้านหุ้น
อ่ะไม่เยอะไม่เยอะกลาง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 
ไม่เยอะไม่เยอะ ถือเป็นคนสมถะไงคือผมมีอยู่แล้วผมจะไปอะไรเยอะแยะมากมายใช่ไหม
ครับผม
ก็น่าติดตามนะตัวนี้
อืมเขาจะ ขาย ไอ พี โอ ช่วงช่วงช่วงไหนฮะพี่เดือนไหน
เดือนกรกฎา
อ๋อเดือนหน้าแล้วดิ
เดือนหน้าแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ๋อใกล้แล้วเนาะพูดง่ายๆเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยหลังๆมาเนี่ยก็ประมาณที่ยี่ เนี่ยปลายปีเนี้ยเอยปลายเดือนเนี้ยประมาณยี่สิบเก้าสามสิบ มิถุนาเนี่ยก็จะเริ่มเห็นการแถลงข่าว
อ๋อ
การเซ็น underwrite อะไรต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็มีการเคาะราคา
อืม
ก็เข้าอีกทีก็ประมาณต้นเดือนต้นเดือน
ตัวย่อเขาเลย
กรกฎาคม
เอส เอ็น เอ็น พี ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้
น่าสนใจมากตัวนี้น่าสนใจอืม
นะเรียกว่าเดือนหน้านะเราคงได้พบกับนะ เอส เอ็น เอ็น พี นะไอ
ใช่
พี โอ ตัวใหม่น้องใหม่นะครับตรงนี้อ่ะผมว่านะผมมีของแถม
เออฮะมีอีกเหรอ
อ่าเอาตรงนี้ดิ
โอ้
มาพันไทยทั้งทีไม่มีของแถมได้ไง
นึกว่าหมดแล้วเนี่ยโอ้โห
อ่าถามตัวไหน GUNKUL
เฮ้ย
เมื่อคืนนี้เราคุยกัญชากันเนี่ยนะ
อืม
กันกัญชา GUNKUL
อืม
ผมเห็นเกมหุ้นเนี่ยมันโหมลงแล้ว
โอ้มันไปแล้วแล้วมันก็กลับลงมาอีกนิดนึง
อ้าว มันมีจังหวะบีบคั้นหัวใจบีบรัดบีบรัดเหมือนมดลูกอ่ะจะออกลูกบีบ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 แล้วก็ไป
เออ
นะเออแล้วถึงวันหนึ่งมันก็อ่ะ
เออ ถ้าเกิดคน <laughs> ถ้าเกิดคนตามตามGUNKULนะมันจะสนุกมากเลยคือ
เส้นทางก็ไปต่อไป อะไรเงี้ย <laughs>
คือมันบอกว่าจะไปตั้งแต่สี่บาทแล้ว
มันต้องสร้างฐานเอาอย่างนี้นะเพราะอย่าลืมว่าGUNKULเนี่ยปลายมาแล้วปลายปลายปีเหมือนกัน
อืม อืม
ความโดดเด่นเรื่องของกัญชงกัญชาเนี่ยเขาจะพาไปไซต์ด้วยนะรอบนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออหอบสื่อไปเลยเฮ้ยไปดูเลยนี่ไอ้โรงเรือนที่เขาทำเนี่ย เฮียก็บอกว่าของอ้ว
เออ
ทุนต่ำที่สุดอ้วไม่กลัวใคร
ทุนต่ำที่สุดเพราะว่าอะไรรู้ไหมรู้ไหมพี่รู้ไหม
เอาอะไรฮะ
ไอ้ไอ้โรงเรือนเขาอ่ะมันอยู่ใต้ไอ้เนี่ยไอ้ใบพัด ทำ
ไอ้กังหันลมเลยนะ
กังหันลมอ่ะ
โอ
ใช่ไหม้ ไฟก็ฟรีของเขาเอง
เออ
ที่ดินก็ของอัว
เออ อี บี ซี ของเขาเนาะ
<laughs> เออก็ของเขา
<laughs>
แล้วแล้วต้นทุนมันอยู่ตรงไหนอะหาไม่เจอ
จี้เป่งอะไม่ไม่แบ่งใครกินบ้างเลยเฮีย <laughs>
<laughs>
เอานะพูดถึง happy ก็ happy แล้วนะตรงจุดนี้นะฮะ
อ่าแล้วคิดว่าราคาหุ้นมันจะเป็นยังไงต่อตัวนี้
อ่า เอางี้ละกันนะพื้นฐานมาราคาก็ไป
อืม
นะไอ้คือมันบอกว่าเฮ้ยคนกลัวหุ้นที่เขา ออกมาจะขายหุ้นที่ซื้อคืนเอ่ยอะไรเอ่ยบนกระดาน
อืม
นะย้อนกลับไปนิดนึงนะที่เป็นในเหมือนกันเขาขายบนกระดานนะก็ได้ราคาดี
เออ อืม
ผมเชื่อว่านะเขาคงขายบนกระดานนั่นแหละแต่ว่าจะเป็นแบบที่เป็นไอไหมก็น่าติดตาม
อืม อืมอื
ขาย big lot ก็
ม
big lot หรือเปล่าเราไม่รู้แต่ว่าคอยดูฮะตรงจุดนี้
โอ้มันจะไปถึงขนาดนี้ไหมพี่
ขนาดไหนอะ
ขนาดเนี้ย
ขนาดไหนอะ
ขนาดเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันเป็นไรรูปหน้า
เออ เหงื่อออกร้อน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 
อ๋อร้อนมากใช่ไหมว่าพูดถึงกันกูนี่ร้อนเดียว
เออมันนะน่าจะมีนะเร็วๆนี้นะ
อันนี้คือของแถมของแถม
ก็ก็ว่ากันไปก็ว่ากันไป
ครับผมดูดูกันยาวๆฮะตรงจุดนี้ฮะ
มีอะไรอีก
หมดแล้ว
โอ้หมดแล้วเหรอ
เอาของดีต้อง
โอ้ยก็เก็บกักกักกักไว้กักไว้นิดนึง
ของดีต้องไปดู อี พี สาม ไปดู อีพีหน้า
เออใช่ใช่อ้าวส่วนวันนี้มีตัวไหนบ้างมี Triple I
อ่าที่เป็นไอ
อ่ามี
อ่า TQR ของของเจเนี่ยอ่า
อ่าที คิวอาร์ ที คิวอาร์ เจ แล้วก็มีตัว
เอ๊ะ
GUNKUL
เอออย่าลืม ไอ พี โอ เลยนะ เอส เอ็น เอ็น พีเอ
ใช่ เอสเอ็น พี เข้าตลาดนะครับ
อ
สามารถไปจับจองกับโบรกเกอร์สามโบรกเกอร์ ผมจำไม่ได้แต่ที่แน่ เอส ซี บี เป็น เอฟ เอ
โอ้ครับผม
โอเค
นะผมว่า อี พี สองก็แหม่ไล่กันยาวนะ
นะเหนื่อยมากเลยนะ
เออยาวยาวแม่เกินให้เกินหัวแรกก็เรื่องเปิดเมืองหุ้นเปิดฟ้าเปิดแผ่นดินแล้วพูดง่ายๆนะ
แต่ต้องบอกว่าคลิปคลิป อี พี แรกมาเนี่ย ผลตอบรับค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะ
ดีแต่เรารอโฆษณาไง
เออ ตอนนี้มันไม่มีโฆษณา
<laughs> ขอเจ้าภาพใครรู้เจ้าภาพใครรู้ว่าเป็นเจ้าภาพกราบมามา
มันต้องมาแล้ว กราบขอขอบพระคุณสำหรับ
นะติดต่อข้างล่างเลยตามที่อยู่เนี่ยนะ
นะครับ ติดต่อได้จากเบอร์โทรนี้ได้เลยนะฮะเพราะว่าเราอยู่ไม่ได้ถ้าเราไม่มีโฆษณา
ครับผม ใช่ครับผมนะเรียกว่าไงก็
ผัดกาแฟผัดไทยอร่อยมากเลย
จริงป่ะโอ้ยยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
เออฟินมาก
อืม
รสชาติดี
อ่าเข้มข้นเข้มข้น
เป็นอาราบิก้า เข้มข้นมากเลย หอม
อืม
ต้องมาเนี่ยทุกสาขา มีกี่สาขาแล้วนะ ตอนเนี้ย
โอ้โหเยอะมากเอางี้แล้วกัน
ไม่เป็นอันดับหนึ่ง แต่ขอเป็นอันดับสองในใจคุณ
โอ้หวานจริงๆแล้วโอ้โห
หวานเจี๊ยบเลย
เอพันไทยมีโฆษณาให้
เออ
ให้ อี พี ต่อไปไหมเนี่ย
เออหวังว่าจะมีนะครับ โอเค ขอบคุณสถานที่สำหรับที่นี่นะครับ พี ดี จี สาขาวิภาวดีรังสิตครับ
ครับผมนะไงก็ฝากติดตามนะฮะเรียกว่าคุยข่าว
อืม เล่าหุ้น
เล่าหุ้นนะเรียกว่าตามข้างล่างนี่แหละเพื่อนก่อนฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะตึ๊ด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 ไป
อ่า ติดตามด้วยนะครับ เพจ hooninside
อ่าแล้วก็เพจ ShakeHoon ครับผม
แล้วพบกันใน อี พี สาม สำหรับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะพี่ประเสริฐนะ
โอ้ ครับผมครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม